เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันพฤหัส วันพุธกลางคืน และวันศุกร์ เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ ศูนย์ สอง ห้า หก เก้า สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงนี้ดวงการงานต้องระมัดระวัง หากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ระวังการถูกใส่ร้าย ถูกนินทาว่าร้าย ทรยศหักหลัง อย่าใช้อารมณ์ในการทำงาน อย่าด่วนตัดสินใจ อย่าวู่วาม หรือรีบร้อนออกจากงานในช่วงนี้นะคะ คนค้าคนขายช่วงนี้ค้าขายไม่ดี ถูกหลอกให้เซ้งร้าน ไม่มีลูกค้า หรือเสียเงิน เพราะบริวารถูกโกงเงินต่อหน้าต่อตา งดให้ใครยืมเงินในช่วงนี้จะได้คืนยาก ส่วนในเรื่องของความรัก คนมีคู่รักไม่ค่อยสมหวัง มีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องไม่ไว้ใจกัน ส่วนคนโสดยังไม่เจอคนจริงจัง ยังไม่เจอคนจริงใจในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชค คนวันอาทิตย์ช่วงนี้จะฝันแม่น เลขจากความฝัน หรือทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ ถ้าไม่มีรถส่วนตัว ตั๋วรถเมล์ ตั๋วรถไฟ ตั๋วเครื่องบินที่ใช้ในการเดินทางเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์หนึ่งแปดเจ็ดสองห้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้งานอาจจะหนักและเหนื่อย ช่วงนี้ภาระเยอะ ต้องจัดการต้องแก้ไขปัญหาต่างๆนานา แต่คุณสามารถจัดการหรือเอาชนะมันได้ การงานยังคงต้องทำต่อ ยังหยุดไม่ได้ ส่วนในเรื่องของการเงินหากมีปัญหาสามารถจัดการหรือแก้ไขได้ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้รักไม่ค่อยหวานสำหรับคนมีคู่ ทำแต่งาน เอาใจกันไม่เป็น หรือไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน ส่วนคนโสด ช่วงนี้ยังไม่เจอคนถูกใจ หลายๆคนทำแต่งานหรือไม่ค่อยมีเวลาดูใจใคร สำหรับในเรื่องของการเสี่ยงโชค คนวันจันทร์ สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรพนักงาน หรือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ดวงการงานดี มีโอกาสได้งานใหม่สำหรับใครที่ว่างงานหรือตกงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้งานที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ ถ้าสอบช่วงนี้มีโอกาสสอบผ่าน ถึงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โครงการใหญ่ๆได้รับการอนุมัติ ส่วนในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน หากใครติดหนี้ก็มีคนนำเงินมาใช้หนี้ หรือกู้เงินมีโอกาสจะผ่าน ส่วนในเรื่องของความรักชีวิตคู่ช่วงนี้มีความสุขดี ท่านใดอยากจะมีลูกมีโอกาสมี สำหรับคนโสดกำลังพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานหรือพบรักที่ถูกใจ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคของคนวันอังคาร เลขจากเด็กเล็กๆ หรือท่านใดถ้าได้พุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใหม่ๆ มีเลขล็อตนัมเบอร์นั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร หนึ่งเก้าห้าสี่หก ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้การงานระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรืองานผิดพลาดหรือมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนระวังอุบัติเหตุนะในการใช้รถใช้ถนนซึ่งอุบัติเหตุนั้นอาจจะเกิดกับตัวคุณเองหรือคนใกล้ชิดส่วนในด้านการเงินมีดวงเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วนหรือคุณอาจจะได้รับข่าวไม่ค่อยดีคุณต้องจ่ายเงินต้องเสียเงินคนรักไม่สบายคนในบ้านเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนสำหรับในด้านของความรักช่วงนี้คนมีคู่ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องเข้าใจผิดส่วนคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายจะมีเข้ามาในช่วงนี้ดูใจกันไปก่อนถ้ามีคนคุยส่วนในด้านของการเสี่ยงโชคของคนพุธกลางวันช่วงนี้ถ้าซ่อมรถทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้อายุของเขาเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางวันหนึ่งหกสามศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนดวงการงานช่วงนี้ยังคงไปได้เรื่อยๆท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานจะได้งานจากการแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือส่วนในเรื่องของการเงินยังมีใช้ไม่ขาดมือแต่ไม่เหลือเก็บหากมีปัญหาเรื่องเงินขอความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักระหว่างเดินทางส่วนคนมีคู่ช่วงนี้รักใคร่กันดีสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคอายุแม่นะที่คุณดูแลนะถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่อายุปัจจุบันหรือวันที่เกิดของท่านเป็นสื่อหรือถ้าท่านใดมีวัตถุมงคลเป็นธูปตาไข่เลขจากกุมารก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืนศูนย์สามหกหนึ่งสอง ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะดวงการงานช่วงนี้สำหรับคนทำงานประจำงานยังคงไปได้ดีงานไปได้เรื่อยๆนะคะมีโอกาสได้โยกย้ายย้ายเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่สำหรับคนว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์ได้งานดีๆทำหรือที่ทำงานเดิมอาจจะเสนอเงื่อนไขนะให้คุณกลับไปทำงานส่วนในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนเงินตกเบิกเงินแบ่งผลประโยชน์หรือเงินมรดกสำหรับในด้านของความรักคนมีคู่ช่วงนี้รักใคร่กันดีมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันช่วงนี้สำหรับคนโสดได้ข่าวคนรักเก่าหรือคนรักเก่ากลับมาหรือเจอเนื้อคู่ในช่วงนี้สำหรับด้านของการเสี่ยงโชคคนวันพฤหัสช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลหรือธนาคารเลขบัตรคิวหรือถ้าจะเสริมดวงให้ทำบุญลงศพผ้าห่อศพเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส สองศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังอย่าทำอะไร ที่ผิดต่อกฎหมายหรือเกี่ยวกับคดีความ ระวังจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความของคนอื่น หรืออย่างน้อยๆก็มีคนเอาเรื่องหรือความลับของคุณไปเปิดเผยทำให้คุณอารมณ์ฉุนเฉียว อย่าใช้อารมณ์ ระวังจะมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน กับญาติ หรือกับคนรัก ให้คุณข่มอารมณ์ไว้นะคะในช่วงนี้หากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีเข้ามาเยอะแต่รายจ่ายก็มากแต่คุณยังบริหารหรือจัดการได้ ยังหามาจ่ายได้ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้กับคนรักคุยกันสองสามคำก็ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกัน ส่วนคนโสดยังไม่ถูกใจใคร ช่วงนี้เลือกมากนะคะมีคนเข้ามาให้เลือก แต่คุณก็ยังไม่ถูกใจใครสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคคนวันศุกร์หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์จำนวนเงินที่ชำระหรือเลขที่บิลเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์หนึ่งห้าแปดสองหก ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ หลายๆท่านช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ไปลงเรียนคอร์สสั้นๆ เพื่อนำกลับมาใช้กับงาน หรือเอามาใช้กับอาชีพเสริม คนทำงานประจำช่วงนี้งานยังคงไปได้เรื่อยๆ แต่คุณจะมีความรู้สึกเบื่องาน ควรที่จะหาอะไรทำเพิ่มเติม สำหรับในด้านของการเงิน ท่านใดที่รอเงินยังต้องรอไปก่อน เจรจาเรื่องเงินเงินทองทองกับใครช่วงนี้ยังไม่ได้ ยังต้องรอแต่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าเงินเก็บเงินตกเบิก ส่วนในเรื่องของความรัก จืดจาง จืดชืดสำหรับคนมีคู่ ไม่ค่อยมีกิจกรรมทำร่วมกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนอน ต่างคนต่างทำงาน ส่วนคนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาจีบ แต่ยังไม่ถูกใจคุณนะฮะ ดูดูหรือคุยกันไปก่อน สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค หากคุณได้วัตถุมงคลมาใหม่ มีเลขล็อตนัมเบอร์ อาจจะเป็นพ่อปู่ฤาษี นั่นแหละ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ เก้าสองหนึ่งห้าสี่ ในด้านการเสี่ยงโชค หมอไก่ขอแนะนำให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด เลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย หรือเลขมงคลในนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ ปังปังเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ